อ๋อสวัสดีครับ วันนี้พบกับ ไม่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 บอกไม่บอกไม่บอก วันนี้เราจะมาทำบั๊ก บั๊ก Terraria เอ่อน่าจะได้ทุกเวอร์ชันนะ เป็นบั๊กใหม่ด้วยเออผมกลัวพวกคุณน่าจะมองยากกันมากๆเลยเดี๋ยวผมขอออกกันนะแป๊บนึง น่าจะมองยากแบบสุดๆเลย ไหนล่ะปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวขอปรับแป๊บนึงนะ โอเคปิดไปเลย มาเรามาเข้า Terraria ต่อแล้วกัน จะเห็นว่าสีสันมันก็ค่อนข้างสวยงามไปเลยนะ พอดีตอนนั้นผมไปเล่น Free Fire มา โอเคเราเราจะเข้า โอเคผมทำการจัดฉากที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้คุณลืมไปแล้วว่าผมพูดอะไร มันก็แค่แบบแปลกมาก เราทำการเข้าเซิร์ฟไปที่เรียบร้อยแล้วโลกไอ้โง่ กูด่าตัวเองก็เป็น ในการเข้าโลกที่เรียบร้อยแล้วที่ของวิธีการบั๊กนั่นก็คือผมได้ทำการจัดฉากเรียบร้อย นี่คือของที่ผมบั๊กไว้แต่ก่อนอันนี้ก็คือของมาใหม่เออมันกล่องเนี่ยมันไม่จำกัดนะว่าจะต้องเอากล่องอะไรก็ได้ มันมันเอากล่องอะไรก็ได้อะที่จะทำการบั๊กอะ ทำบั๊ก จะเอากล่องนี้ก็ได้เอากล่อง นี้ก็ได้ ได้หมด ต่อไปเราก็อย่างเช่นเดี๋ยวจะทำเออลืมบอกว่า ทำบั๊กเนี่ยเอาไอเทมบั๊กอะไรก็ได้ บั๊กได้หมด เช่นเราถ้าอยากได้ดาบซานี้ใช่ไหมเราก็เอาเก็บไปเลย แล้วมันอยู่ขั้นตอนนึงก็คือเราเราต้องกด save กด save ก่อน เพื่อทำว่าให้กล่องมันจำได้ว่ามันมีดาบอยู่ใน เออ ดาบอยู่ในกล่องแหละเออ แล้วก็อย่างที่โลกเดิม โลกนั้นผมเล่นจบที่เรียบร้อยแล้วใช้ตัวละครนี้แหละ ผมเล่นกันสองคน โอเค เห็นว่าได้ดาบมาที่เรียบร้อยแล้ว คุณจะจำได้ว่าดาบมันจะไม่มี ในกล่องใช่ไหม โอเค แล้วทำการโดดลงไปเลย ทำไงก็ได้ให้มันตายเร็วที่สุดอะ โอเค ย้ายมันเกิดก่อนนะถ้าเกิดก่อนมันจะไม่สำเร็จ ห้ามเกิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเริ่มมัวแล้วนะ ว่าเกมอยู่นี่ เขายัง Terraria งั้นบั๊กพวกนี้นี่ผมจะลองทำสองครั้งแล้วกัน โอเคเข้ามาสู่เรียบร้อยแล้ว คุณจะเห็นได้ว่าดาบมีอยู่สองอัน
Yes, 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 yes.
นี่กับนี่ โอเค บั๊กนี้ทำได้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบนะ อืม ต่อไปรอบนี้จะเอาเป็นพวก protection แล้วกันนะ เป็นแบบพวกยาฮิวเลือดอะไรพวกนี้นะ งั้นเอาแม่งเยอะเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วด้วย แล้วก็ทำเหมือนเดิม save ตอนนี้คุณก็ได้ save เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนี่คุณก็กดเข้าตัวแล้วก็กดเข้าโลก แนะนำเป็นโลกเล็ก เข้าเร็วดี แล้วก็กดยา protection มาหมดเลย เฮ้ย กดผิด อืม เลื่อนไปนี่ก็ได้ What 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 เออ โอเค ทำเหมือนเดิมนะ นี่ก็เราตายที่เรียบร้อยแล้ว ก็กดเลย ห้ามเกิดก่อนเด็ดขาด ที่เหลือก็รอ นี่มันไบโอมามิซอน แล้วก็ไปยังตัว แล้วก็กดยังไปที่โลก What the fuck อยู่ดีนกก็มาก่อนหน้าต่าง วิเศษมากเลย แล้วนี่คุณก็จะเห็นได้ว่าดูเศษดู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  ดู โอ้โห มัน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 สุดยอดไปเลยแหละ คุณจะหมดเรื่องปัญหาในการหาของที่แบบยากลำบาก โอ้ ผมแนะนำนะ คุณควรทำ <laughs> เออ โอเค บั๊กก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย บั๊กก็มีอยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องบั๊กให้ฟังว่าผมได้มายังไง ก็คือผมได้มาจากเจ้าบอสเพนทล่า เพนทล่าเนี่ย มันทำให้ผมได้รู้บั๊กนี้ เรื่องมีอยู่ว่าก็คือผมลงไปในเหมืองใช่ไหม ในเหมืองของเจ้าเพนทล่านั่นแหละ แล้วผมก็ได้ลงไป แล้วนี้ผมก็ได้เจอบอสเพนทล่า แล้วผมก็ได้สู้กับมัน สู้หลายๆตัวเลย สู้หลายตัวก็คือว่าผมก็คือตายทุกรอบเลย ผมไม่เคยชนะมันเลย เพราะว่าตอนนั้นไอเทมยังไม่ค่อยโหด แล้วก็อาวุธด้วย แล้วในทันใดตอนนั้นนะนี่ผมก็เลยเริ่มใช้ เริ่มใช้ยา protection แล้วเริ่มใช้ยา buff heal นู่น heal นี่ แล้วก็วางของนู่นนี่นั่น แล้วก็อะไรนะ วาร์ปเล่นก่อน ปึ๊บ เป็นนึงนะ ขอบินก่อน ออกจากตรงนี้ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้สู้กับเจ้าบอสเพทล่าไป ผมก็ตายอีก ตอนนั้นผมก็หัวร้อนมากเลย ผมสู้ประมาณสัก อืม น่าจะเลยสิบกว่าตัวนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือ Vampire Knight ก็ยังไม่มีเลย อาวุธโหดยังไม่มีเลย <laughs> โอ้ ต้องแบบสะทุนมากเลยอนาถาผสมกันไปเลย ทั้งสองนั้นตอนนี้ก็ก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดตอนนั้นผมก็ได้กดออกใช่ไหมตอนนั้นผมตาย มันอยู่ในช่วงที่กำลังใกล้จะเกิดอันนี้ก็ ผมก็ได้ออกกดออกอย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วแล้วก็ปัดทิ้งอันนี้ก็ ผมตอนนี้ผมก็ทำใจได้ปุ๊บใช่ไหม อันนี้ผมเข้าเกมมาใหม่เข้าเกมมาใหม่ อันนี้ผมก็ไปหายาโปรโมชั่นอันนี้ก็จะไปสู้กับบอสแต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้เอะใจว่าเอ๊ะทำไมยามันอยู่เท่าเดิมผมก็เริ่มสงสัยแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็ไปยังที่บอสเพนทล่าตัวเดิมอยู่นั้นตอนนี้ผมก็ ผมก็ ผมก็ไม่น่าเชื่อสายตาตัวเองว่าบอสเพนทล่าแม่งอยู่ที่เดิม เพราะว่ามันผมว่ามันเกิดจากบั๊กแล้วนี้ผมก็เริ่มใช้ประโยชน์จากบั๊กก็คือว่า ผมได้ทำการทดสอบก็คือเอากล่องอยู่ที่สมองผมก็คิดขึ้นมาได้เองอันนี้ผมก็ได้เอาทำมาเอากล่องมาวางไว้ปึ๊ก วางเสร็จต่อไปก็ ขุดหลุมลึกๆแล้วนี่ก็ เอาของไว้ในกล่องแล้วก็ save save เสร็จอันนี้ต่อไปแบบ save ปุ๊บใช่ไหม save แล้วนี่ก็กดเข้ามาใหม่อีกรอบ แล้วของที่แบบพอจะมีค่าแล้วนี่ก็ พวกยาพวกอะไรนี่ก็ อืมไว้งั้นหมดเลยแหละ อันนี้ save ที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็เข้ามาใหม่ปุ๊บนี่ก็มาเอาของพวกนั้นแล้วนี่ก็กระโดดลงอู้แล้วนี่ก็ คุณก็ได้เห็นว่า ไม่ไม่ใช่คุณหรอกผม <laughs> เออผมผมก็ผมก็เห็นว่าเอ๊ะ นี่มันบั๊กหรืออะไรเนี่ย มันมันคือบั๊กนี่หว่าเก็บไว้คนเดียวดีกว่าไม่ให้ใครรู้นี่ เออตอนนั้นผมก็แบบมันเหมือนเป็นแสงสว่างที่แบบพระเจ้าประทานให้เดี๋ยวนึง แสงเยอะเกินไม่ชอบชอบอยู่ที่มืด กระตุย นะ เออผมก็เลยรู้ว่านี่มันคือบั๊กนี่นะเออสุดยอดเลยผมก็เริ่มใช้บั๊กตั้งแต่ตอนนั้นต้นไป อันนี้อันนี้อันนี้คือตัวละครใหม่เนี่ยมาเล่นใหม่ ตัวละครใหม่มาเล่นใหม่ นั่นมันหนึ่งจุดสามอันนี้หนึ่งจุดสี่ตอนผมได้ลบแล้วตัวละครหนึ่งจุดสามเนี่ยผมได้ทำการทิ้งแมปทิ้งโลกไปแล้วแต่ผม มองตรงนั้นผมไม่ได้โกงเลย อืม เอาละ เอ๊ะขอบคุณครับที่ได้รับชมครับ บ๊ายบายครับ